การเสียสละอันยิ่งใหญ่ เพื่อให้ร่างจากหนึ่งชีวิต สู่อีกหลายชีวิตที่ยังอยู่ อาจารย์ใหญ่เปรียบเสมือนครูของวิชาชีพสัตวแพทย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และอุทิศร่างกายให้นักศึกษาสัตวแพทย์ได้ใช้ศึกษาเป็นตำราเรียน แต่ทว่าคงไม่มีตำราเล่มใด ที่สามารถถ่ายทอดความรู้ได้ดีเทียบเท่ากับการเรียนวิชามหากายวิภาคศาสตร์ จากร่างกายของอาจารย์ใหญ่จริงๆ เพื่อให้นำความรู้นั้นมารักษาสัตว์เจ็บป่วยในภายภาคหน้า แม้อาจารย์ใหญ่จะไม่มีเสียง ไม่ได้ชี้แนะและอบรมสั่งสอน แต่อาจารย์ใหญ่ยังคงเป็นบุคลากรอันทรงคุณค่า ที่พวกเรานักศึกษาสัตวแพทย์ทุกคนเคารพ และเทิดทูนตลอดไป ประนมกรกราบก้มประนมหัตถ์ ไหว้หมู่สัตว์น้อยใหญ่ใช้ศึกษา วายชีพสิ้นดิ้นดับวับวิญญา เป็นครูแก่หมู่ข้ามาร่ำไป ขอพระคุณแห่งครูทั้งหลายนี้ จงคอยชี้นำทางสว่างไสว แม้ไปอยู่ภพพื้นแผ่นดินใด อาจารย์ใหญ่ศิษย์ขอน้อมกราบบูชา น้อมระนดดวงวิญญาณอาจารย์ใหญ่ อุทิศให้เหล่าสัตวแพทย์ได้ศึกษา เสียสละร่างกายแทนตำรา หนึ่งชีวามีคุณค่านับอนันต์ แม้นว่าชีวาลัยไกลจากร่าง หากยังวางอินทรีย์เพื่อรังสรรค์ สร้างสัตวแพทย์ที่มีจรรยาบรรณ ก่อประโยชน์นิรันดร์แก่มวลชน คุณอาจารย์เลิศฟ้ามหาสมุทร พวกเราสุดซาบซึ้งคะนึงจิต อาจารย์ใหญ่ให้ความรู้ด้วยชีวิต ช่วยอุทิศร่างกายเพื่อปัญญา เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณท่าน จะยึดมั่นภาคเพียรเรียนวิชา รักษาสัตว์ทุกชนิดด้วยเมตตา ให้คุ้มค่าต่อชีวาที่ท่านพลี แม้นวิญญาลาลับดับสูญสิ้น แม้นชีวินจากไปไกลหนักหนา ท่านยังคงเหลือไว้ซึ่งกายา ให้ศึกษาแสวงรู้อยู่สืบไป นักศึกษาสัตวแพทย์ขอน้อมจิต ตั้งอุทิศกุศลผลบุญใหญ่ ส่งท่านสู่สวรรคลาลัย ให้หลับไหลหมดทุกข์สุขนิรันดร์ จากเรือนกายไร้ลมที่หล่อร่าง แต่กลับสร้างความรู้ให้ศึกษา จากเรือนจิตวิญญาณที่จากลา แต่กลับเหลือกายาคงอยู่ไว้ จากเรือนกายไร้ชีพที่อุทิศ แต่เป็นวิทยาทานอันยิ่งใหญ่ ขอตั้งจิตคิดกุศลผลบุญใด น้อมส่งให้อาจารย์ใหญ่ด้วยกตัญญู